พรรคแนวทางใหม่พร้อมพันธกิจสร้างเพื่อให้มอบนโยบาย หก ด้านเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้พี่น้องประชาชน เราพร้อมบุกเบิกอนาคต บุกเบิกแนวทางใหม่โดยภารกิจใหญ่เพื่อทุกคน นโยบาย หก ด้านที่ครอบคลุม พร้อมผลักดันทันทีหากได้รับความไว้ใจ New Way Care Government ชีวิตใหม่แนวทางใหม่ จากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน รับจริง เก้าพัน จากครรภ์ถึงคลอด ตั้งแต่วันแรกที่คุณแม่ตั้งครรภ์รับเงินสวัสดิการเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลา เก้า เดือน เงินรับขวัญแรกเกิด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวัสดิการเพื่อครอบครัวเดือนละ หนึ่งพัน บาทจากแรกเกิดถึง ยี่สิบ ปี เรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลถึงปริญญาไม่มีเงื่อนไข นักเรียนทุกคนต้องมีเงินเดือน สี่ ปีถึง สิบสอง ปี รับเงินเดือนเดือนละ หนึ่งพัน บาท สิบสาม ปีถึง สิบแปด ปี รับเงินเดือนเดือนละ สองพัน บาท สิบเก้า ปีถึงจบปริญญาตรี เดือนละ สามพัน บาท เมื่อเรียนจบและอยากเริ่มต้น รัฐพร้อมมอบโอกาสและเปิดโอกาสให้เยาวชนที่อายุ ยี่สิบสอง ปีขึ้นไป สามารถขอรับเงินตั้งต้นชีวิตครั้งแรกได้จำนวน ห้าหมื่น บาท เพื่อเป็นการเริ่มต้นและต่อยอดเพื่อสร้างรากฐานของชีวิต ผู้สูงอายุต้องมีศักดิ์ศรีและพึ่งพาตนเองได้ รัฐบาลแนวทางใหม่มอบบำนาญประชาชนอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปี รับเงินเดือน สามพัน บาททุกเดือน อายุ เจ็ดสิบ ปี รับเงินเดือน หกพัน บาททุกเดือน ปรับขึ้นแบบขั้นบันไดเพื่อรองรับความจำเป็นในชีวิต Healthcare Government ความมั่นคงของชาติคือความมั่นคงด้านสุขภาพของประชาชน ยกระดับบัตรทองให้เป็นบัตรทองพรีเมียมทุกคนรักษาฟรีไม่มีเงื่อนไขไปได้ทุกโรงพยาบาล การตรวจเช็คสุขภาพประจำปีไม่ใช่เรื่องไกลตัว รัฐมอบประกันสุขภาพผ่านสวัสดิการให้ประชาชน รู้ก่อน รู้เร็ว รักษาได้ คนไทยทุกคนมีสวัสดิการตรวจสุขภาพประจำปีได้ทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศ For All Economics เศรษฐกิจแนวทางใหม่ เศรษฐกิจเพื่อทุกคน เศรษฐกิจแนวทางใหม่เริ่มต้นจากการแก้ไขโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่ไม่เป็นธรรม โครงสร้างงบประมาณจากการจัดเก็บภาษีจาก เจ็ดสิบต่อ สามสิบ ที่ท้องถิ่นได้น้อยกว่ารัฐบาลกลาง ต้องเท่ากันเป็น ห้าสิบต่อ ห้าสิบ เพื่อให้ท้องถิ่นมีงบประมาณในการพัฒนาศักยภาพ และสร้างสรรค์เศรษฐกิจของตนเองได้อย่างตรงเป้า ตรงจุด ตรงตามความต้องการของประชาชนในแต่ละท้องถิ่น ยกเว้นภาษีสำหรับ เอส เอ็ม อี เป็นเวลา สาม ปี เพื่อให้มีเวลาสร้างผลกำไร เพื่อเป็นกำลังหลักให้เศรษฐกิจไทยต่อไป เกษตรยกกำลังสอง สร้างตลาด สร้างมูลค่าสินค้าเกษตร เพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรด้วยเทคโนโลยี พักหนี้ครัวเรือนของเกษตรกรรายย่อย และผู้ที่มีรายได้น้อยที่มีหนี้ต่ำกว่า สามแสน บาทอย่างน้อย สาม ปี และปรับโครงสร้างหนี้สำหรับผู้ที่มีหนี้เกิน สามแสน บาท ยกระดับราคาสินค้าเกษตร และให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งเงินทุน โดยดูแลราคาสินค้าเกษตรให้มีเสถียรภาพ ประกันราคาข้าวเกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผลักดันราคายางพารากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาทขึ้นไป รัฐเป็นผู้สร้างสายพานการผลิตอุตสาหกรรมยางพาราและปาล์มเพื่อให้สามารถรับซื้อได้ในราคาที่กำหนดและไม่ถูกกดจากราคาตลาด ค่าแรงขั้นต่ำ ห้าร้อยยี่สิบ บาทต่อวันทั่วประเทศ แต่ราคาสินค้าต้องไม่เฟ้อตาม กระจายรายได้กระจายความหนาแน่นของประชากรในเมืองใหญ่ Empower Empower Local Government กระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น เลือก M เลือกกระจายอำนาจคืนท้องถิ่น ตรงไปตรงมาเลือกตั้งผู้ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟื้นเศรษฐกิจภาคใต้ยกระดับหาดใหญ่เป็นเขตปกครองและเศรษฐกิจพิเศษ รัฐแนวทางใหม่ใส่ใจอัตลักษณ์แก้ไขความขัดแย้ง สนับสนุนเขตปกครองและเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดชายแดนใต้ กองทุน เอส เอ็ม อี ที่บ้านเกิด กลับบ้านทำธุรกิจรับทุนก้อนแรก ห้าหมื่น บาท You Government Government for You บริการของรัฐบาลที่ง่ายสำหรับคุณ ประชาชนสัญชาติไทยต้องมีบัตรประชาชนตั้งแต่แรกเกิด ยกระดับบัตรประชาชนให้เป็น One Smart ไอ ดี บัตรเดียวรองรับระบบบริการของรัฐได้ทุกรูปแบบ ถือบัตรใบเดียวครอบคลุมทุกบริการ New Way Sustainable Way รัฐเพื่อความยั่งยืน สร้างเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตใหม่ด้วยระบบขนส่งมวลชนหัวเมือง หัวเมืองใหญ่ในทุกภูมิภาคต้องมีระบบขนส่งทางราง เชื่อมเมืองรองรอบข้าง ขนส่งมวลชนหลักย่านเศรษฐกิจ เช่น สนามบิน ห้างสรรพสินค้า แหล่งท่องเที่ยว เติมเต็มเส้นเลือดฝอย ทุกจังหวัดต้องมีรถเมล์ประจำทาง ครอบคลุม สะดวกสบาย ปลอดภัย ในราคาที่ประชาชนทุกคนจับต้องได้ ถูกและดี ตั๋วร่วมต้องเป็นจริง รถไฟฟ้า สามสิบ บาทตลอดสายทำได้จริง ด้วยระบบตั๋วร่วม ร่วมเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ร่วมสร้างแนวทางใหม่ไปพร้อมกัน
Number one, put number one, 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 one.
Long time ago, far, far away. Always here to stay, day after day, lonely forever, now or never. Ah, ah, ah. Beauty of the mountains, spirit always here. Never before has it seemed so near. Never ever again we'll let it go. People of the mountain, love strong as ever. Story of the mountain, let our love be free.